สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวต่างชาติ ชาวเวียดนามและชาวฟิลิปปินส์ หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติโครเอเชียไป 0-3 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิง VNL2023 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ ลีก 2023 สนาม 2 กลุ่ม 4 ที่กรุงบราซิเลีย ประเทศบราซิล นัดที่ 4 วันที่ 18 มิถุนายน 2566 เวลา 23:45 น.ทีมชาติโครเอเชียพบกับทีมชาติไทย ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติโครเอเชียไป 0-3 เซต ด้วยคะแนน 17-25 21-25 และ 20-25
ไฮยาเทีย ตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้ง เนื่องจากเลสิกและหลังผ่าตัดดวงตา
ต้องทำอะไรให้ชัด ทั้งการวางแผน การอ่านเกม และมองเป้าหมายให้ชัดตั้งแต่แรก เลือกไฮยาเทีย น้ำตาเทียมคุณภาพของคนไทย
มีตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนต
ช่วยบรรเทาอาการแสบตา
และตาล้าชั่วคราว รวมถึงอาการตาแห้ง
เพียงบิดฝาจุกและหยอด ไฮยาเทียจะกระจายตัวเป็นชั้นเคลือบใส เพื่อปกป้องผิวของดวงตาคุณ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ ชาวเวียดนามและชาวฟิลิปปินส์ หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้กับทีมชาติโครเอเชียไป 0-3 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิง VNL2023 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันก่อนเลยนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวโครเอเชียกล่าวว่าทำได้ดีมากเลยสาวๆ อันโตโนวิช และมิฮาเยวิชทำผลงานได้น่าทึ่งมาก น่าเสียดายที่พวกเราเล่นกับบัลแกเรียและเยอรมนีในสัปดาห์แรกได้ไม่ดีนัก ตอนนั้นสาวๆของพวกเรายังคงประมาทและกดดัน มุมมองท่านต่อมาก็ยังคงเป็นชาวโครเอเชียครับ นั่นคือสิ่งที่ควรจะทำให้ผู้เล่นดาวรุ่งได้สัมผัสกับประสบการณ์ในแมตช์ที่แข็งแกร่ง มันคือการวางรากฐานสำหรับอนาคต ไม่ต้องไปคำนึงถึงอันดับในการแข่งขันรายการนี้ ถึงแม้ว่าพวกเราจะตกชั้น แต่เราก็จะได้รับประสบการณ์อันล้ำค่า การแข่งขัน 15 แมตช์ที่แข็งแกร่ง ในช่วงระยะเวลาอันสั้น ทั้งหมดก็เพื่ออนาคต ขอชื่นชมโค้ชและสมาคมวอลเลย์บอลสำหรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ว้าว มันคือ big surprise ฉันคิดว่า ไทยจะเอาชนะเกมนี้ไปอย่างง่ายดาย ยินดีด้วยนะโครเอเชีย พวกเขามีเกมการเล่นที่ยอดเยี่ยม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฉันไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมคนถึงให้ความสำคัญ กับปัจจัยที่มันไม่สำคัญ ทีมไทย มักจะมีทัศนคติแบบนี้มาตลอดอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเล่นดีกว่าก็ตาม มันไม่ได้เกี่ยวกับรอยยิ้มและการเต้นของพวกเขาหรอก มันเกี่ยวกับผลงานของพวกเขาในสนาม ขอให้โชคดีนะ จากตุรกี ชาวต่างชาติท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ทีมที่ได้รับการประเมินค่าและยกย่องสูงเกินจริงอย่างประเทศไทย ถูกถล่มยับ โดยทีมที่ถูกมองข้ามอย่างโครเอเชีย ช่างน่าทึ่ง คอมเมนต์ท่านมาครับ เกิดอะไรขึ้นกับทีมไทย แพ้ 3-0 เซตเลยเหรอ โห ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ว้าว นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของโครเอเชีย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวตุรกีครับ พวกคุณสามารถทำได้ดีกว่านี้นะ ไทยแลนด์ สู้ๆ ขอแสดงความยินดีกับโครเอเชียด้วยนะ เป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม จากตุรกี ชาวต่างชาติท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ฉันลุ้นให้ทีมไทยชนะ แต่ก็ลุ้นไม่ขึ้น มันเป็นเกมที่แย่สำหรับพวกเขาจริงๆ ทีมโครเอเชีย เอาชนะพวกเขาได้ 3-0 เซต ขอแสดงความยินดีกับทีมโครเอเชียด้วยนะ ทีมนี้กำลังตื่นขึ้นมาแล้ว พัฒนาขึ้นอย่างมากเลย แล้วทีมเกาหลีใต้ล่ะ พวกเขา จะลุกออกจากที่นั่งได้หรือไม่ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะของโครเอเชียด้วยนะ ส่วนเกาหลีใต้ก็ยังคงไม่ชนะใคร ถ้าหากพวกเขาไม่ตกชั้น ก็ชัดเจนแล้วว่า FIVB มีการโกง นี่มันเป็นเรื่องที่ตลกมาก เบลเยียม ควรจะได้มาแข่งขัน ไม่ใช่เกาหลีใต้ มองบน มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ก่อนอื่น ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมโครเอเชียด้วยนะ ว่าแต่ มันเกิดอะไรขึ้นกับทีมไทยเหรอ เนื่องจาก VNL เมื่อปีที่แล้ว พวกเขาเล่นดีมาก พวกเขาไม่ได้พัฒนาขึ้นเลย แต่กลับตกต่ำลงอย่างสิ้นเชิง คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ถูกโครเอเชียถล่มไปอย่างย่อยยับ ชาวต่างชาติท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ไม่น่าเชื่อว่า พวกเขาจะพ่ายแพ้ให้กับโครเอเชีย ทีมไทย ต้องการโค้ชคนใหม่โดยด่วนเลย มุมมองท่านต่อมาครับ น่าเสียดายจัง ทัวร์นาเมนต์นี้ พิมพิชยาเล่นได้ไม่เข้าฟอร์มเลย และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านสุดท้ายกล่าวว่า ทีมไทยชุดนี้ยังคงห่างไกลจากระดับที่พวกเขาเคยทำได้เมื่อปีที่แล้ว แค่รอยยิ้มเพียงอย่างเดียว มันไม่สามารถทำให้พวกคุณคว้าชัยชนะได้หรอกนะ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้กับทีมชาติโครเอเชียไป 0-3 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิง VNL2023 กันบ้างนะครับ โดยแอดมินเพจวอลเลย์บอลเวียดนามได้โพสต์เอาไว้ว่า ก่อนเกมการแข่งขัน ทุกคนต่างก็มั่นใจว่า ตัวแทนจากอาเซียน จะเอาชนะทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นเข้ามาใหม่ไปได้อย่างง่ายดายแต่ใครจะไปคิดล่ะว่า จะเป็นทีมอันดับ 26 ของโลก ที่เอาชนะทีมอันดับ 15 ของโลกไปได้อย่างรวดเร็ว 3 เซตรวด หลังจากชัยชนะเหนือเกาหลีใต้ สาวๆโครเอเชียก็เข้ามาถล่มทีมไทยต่อทันที โดยในเซตแรกซิริมาจ่ายแต่บอลหลัก จนทำให้หลายคนคิดว่ามันคือสาเหตุที่ทำให้ทีมไทยพ่ายแพ้ แต่ในเซตที่เหลือ ทีมไทยส่งมือเซตเบอร์ 1กลับเข้ามา แต่ก็ยังไม่ช่วยให้ทีมจากอาเซียนรายนี้ สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ที่ถูกมองว่าอ่อนกว่าได้ โครเอเชียใช้รูปแบบการเล่นที่มีความเฉียบคมสูง นอกจากนี้ พวกเขายังแสดงให้เห็นถึงความเหนียวแน่นที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย ดังนั้น ทีมที่ถือว่าอ่อนแอที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ทำให้พี่ใหญ่แห่งอาเซียน ได้ลิ้มรสชาติของความพ่ายแพ้ โดยฟอร์มการเล่นในปัจจุบันของไทย จะสามารถเอาชนะเนเธอร์แลนด์ ญี่ปุ่น ตุรกี และบราซิล ในสัปดาห์ที่ 3 ในบ้านของตัวเองได้หรือไม่ จากนั้นก็มีชาวเวียดนามมาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า เซตแรกไม่มีพรพันธ์ทำให้ทีมไทยเล่นได้อ่อนมาก เซตที่ 2 และเซตที่ 3 มีพรพันธ์ทีมไทยเล่นเกมรุกได้ดีขึ้น แต่เกมรับไม่ดี แถมยังมีข้อผิดพลาดในการสัมผัสเน็ต และความผิดพลาดในการรับบอลแรกนำไปสู่ความพ่ายแพ้ มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยจะตกชั้นหรือไม่ คอมเมนต์ท่านมากล่าวสั้นๆว่า วันนี้ทีมไทยเล่นได้แย่จริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ วันนี้ทั้งทีมเห็นอยู่แค่2คน คืออัชราพรและชัชชุอร ส่วนที่เหลือแทบจะมองไม่เห็นเลย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ความฝันโอลิมปิกถูกทำลายลงไป ถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนตัวโค้ชดนัยออกไปวอลเลย์บอลไทยก็จะตกต่ำเหมือนกับเกาหลีใต้ เรียกตัวโค้ชเกียรติพงศ์กลับมาเถอะ บางทีอาจจะได้เห็นขุนพลชุดใหม่ คอมเมนต์ท่านมาครับ ไม่มีอะไรต้องพูดอีกต่อไปแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า สาวไทยมีความแตกต่างในเรื่องของ time zone มันก็จะง่วงนอนน้อย มุมมองท่านต่อมาครับ วิภาวีคงจะรู้สึกผิด เพราะว่าเธอได้มอบ2คะแนนสุดท้ายไปให้กับโครเอเชียในเซตที่ 2 และเซตที่ 3 ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้สั้นๆว่า บอลแรกตายอนาถเลย <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าให้พรพันธ์เป็นมือเซตตั้งแต่เริ่มต้นก็คงจะดี ปล่อยให้เบอร์ 23 มาเซตทำให้เพื่อนร่วมทีมถอดใจและเสียขวัญกำลังใจ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ชัชชุออนไม่สามารถแบกทีมเอาไว้ได้จริงๆ และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ แล้วโครเอเชียจะตกชั้นไหม พวกเขาเอาชนะทั้งเบอร์ 3 และเบอร์ 4 ของเอเชียได้ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติโครเอเชียไป 0-3 เซตในศึกวอลเลย์บอลหญิง VNL2023 กันบ้างนะครับ โดยชาวฟิลิปปินส์ท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า โครเอเชียเก่ง โดยเฉพาะคนที่ถนัดซ้าย อันดับของพวกเขาจะเพิ่มขึ้น มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมจากยุโรปมีแต่ทีมที่แข็งแกร่งทั้งนั้นเลย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เกิดอะไรขึ้นกับทีมไทย นัดก่อนหน้านี้ก็แพ้ไปอย่างเฉียดฉิว โครเอเชียและสแมนธาฟาบริสน่าทึ่งมาก จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า อีกปัจจัยหนึ่งก็คือ Time Zone ทีมไทยดูง่วงนอน เพราะว่ามันคือเวลาเที่ยงคืนของประเทศไทย ซึ่งเป็นเวลาที่พวกเขากำลังแข่งขันอยู่ และก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า โครเอเชียเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว ส่วนทีมไทยนั้นเคลื่อนที่ได้ช้ามาก ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า 3 ทีมจากเอเชีย แพ้ให้กับทีมจากยุโรปทั้งหมดเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เกิดปัญหาขึ้นกับพวกเขาอีกครั้ง พวกเขาดูเหนื่อยล้ามาก จากนั้นก็มีอีกท่านเข้ามากล่าวเสริมว่า 3 เซตก็เหนื่อยแล้ว แถมคู่ต่อสู้ก็มีแต่ตัวสูงทั้งนั้นเลย แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาแย้งว่า ทุกทีมถือว่าเท่าเทียมกัน มีเกมการแข่งขันเกือบจะทุกวันเหมือนกัน ดังนั้นความเหนื่อยล้าจึงไม่สามารถใช้เป็นข้อแก้ตัวเมื่อพ่ายแพ้ได้ ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า แข่งขันติดกันทุกวันจะไม่เหนื่อยได้ยังไง จากนั้นก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า นั่นมันไม่ใช่ข้ออ้าง ไม่ใช่แค่ทีมไทยเท่านั้น ที่เล่นติดกันหลายวัน นอกจากนี้ นักกีฬาเหล่านั้น ก็ยังได้รับการฝึกฝนด้านความแข็งแกร่ง และเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันแล้ว แล้วเม้นบนก็เข้ามาตอบกลับว่า ถูกต้อง ทุกวันพวกเขาเล่นกัน 2 ชั่วโมง และการเล่นที่ยาวนานที่สุดของพวกเขาคือ 5 เซต พวกเขาควรจะได้พักผ่อน ความแตกต่างด้านความสูง มันได้เปรียบทีมไทยอย่างแท้จริง และชาวฟิลิปปินส์ท่านสุดท้ายได้เข้ามาตอบกลับใต้เมนนี้ว่า มันเป็นเรื่องยากสำหรับประเทศไทย ยังมีการแข่งขันอีกหลายรายการ ที่พวกเขาจะต้องเข้าร่วมการแข่งขัน ดังนั้น พวกเขาจึงเหนื่อยล้าอย่างรวดเร็ว และแทบจะไม่ได้พักเลย หลังจากรายการ VNL พวกเขาก็ยังมีอีกหลายรายการ เนื่องจากทีมชาติไทยอยู่ในระดับโลกอย่างแท้จริง แต่สิ่งเดียวที่น่าเกลียดเกี่ยวกับระบบของพวกเขาก็คือ พวกเขามักจะส่งทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของไทยไปแข่งขันเสมอ อย่างเช่นปลื้มจิต พวกเขามักจะส่งไปแข่งขันกับทีมชาติไทยในทุกรายการเลย ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit www.volleyballworld.com ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ ชาวเวียดนามและชาวฟิลิปปินส์ หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติโครเอเชียไป 0-3 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิง VNL2023 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ